เอาให้นัวไปเลย <laughs> เนาะ <laughs> พี่ไม่ใช่เทวดาเราจะรู้ว่าหวยออกอะไร <laughs> เลยไม่ซื้อเลย คุณสายทองสวัสดีครับอยู่เพียงนะคุณวิทูลสวัสดีครับพี่สายทองจากพี่สายทองคำ <laughs> จะรู้จักหน่อยจักหน่อยไม่ได้นี่ <laughs> เจ็บปากข้างรั้วถามไปอีกครึ่งเดือนอุ้ยนั่นแหละ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ผัดไทยสวัสดีครับพี่ผัดไทยสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า น้องเพียงใจสวัสดีจ้านะฮะเจ้าพี่สายทองจ้าสวัสดี ทองคนสวยรู้ได้ไงว่าคนสวย เออ ไม่รู้จักการ <laughs> การเก็บออมออมแล้วนะออมแล้วก็ออมนั่นแหละอืม ออมตัวเลขไปก่อน <laughs> ออมตัวเลข <laughs> ขอบคุณมากจอดจอดกินข้าวเที่ยงฮะ กินข้าวเที่ยงเหรอกินข้าวเที่ยงจ้าเหรอเอ้าอ๋อที่สวิตสวิตใช่ปะ อ๋อทานเขาอ๋อตอนนี้เที่ยงอยู่ใช่ปะ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับนะฮะ <laughs> ขอบคุณหัวใจกดกอดกดกอดจ้าจากพี่ผัดไทยจ้า สวัสดีจ้านะยาวใหญ่อุ้ย <laughs> สวัสดีจ้ายาวใหญ่เนี่ย <laughs> ขายยาวใหญ่เนาะ เจ้าพี่สายทอง คุณผัดไทยสวัสดีค่ะเจ้าพี่เพียงใจจ้า <laughs> ใครใครพี่สายทองใหญ่ <laughs> ขำขำสู้สู้เจ้าพี่เพียงใจนะน้องผัดไทยสวัสดีจ้าเจ้าพี่สายทองจ้าเห็นรูป เขาตอนสาวๆครับนะก็เลยรู้ว่าสวยนะอุ้ยตอนสาวๆก็สวยทุกคนแล้วแหละอืม ไม่มีใครก็เรียกรูปขี้เหร่ขี้เหร่มาลงหรอก <laughs> เออจ้า <laughs> เออ เราก็แหม ถ้าเป็นน้องน้องก็ถ่ายรูปสวยๆนั่นแหละอืมเอามาลงไว้ก่อน <laughs> รูปไหนไม่สวยคัดทิ้งคัดทิ้งคัดทิ้งใช่ป่ะ <laughs> ประมาณนั้น บวมเลยค่ะพี่สายทอง ที่ยาวใหญ่อุ้ย <laughs> โอ้ยจริงเลยเจียว ก็อีกคนหล่อลากดินอีกคนก็ต้องยาวใหญ่สี่วันนั้น <laughs> สังงั้นแหละ เอางั้นเลยใช่ปะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเดินไปรอบๆถนนดีกว่าเนาะไป ตรงข้าวเหลืองๆดีกว่า ทานอะไรหายดีหรือยังคุณหายอ่า ตอนนี้หายแล้วครับยุบยุบยุบไปหมดแล้วนะฮะยุบไปหมดแล้วกว่าจะอยู่ตัวได้นะฮะ กว่าจะอยู่ตัวได้ก็เล่นเอาถ้าเราแบบ งอมอยู่เหมือนกัน นะฮะ เล่นเอาซะงอมอะ <laughs> นี่แหละเขาเรียกว่าลมพัดลมเพใช่ป่ะ แล้วก็ว่าลมพัดลมเพแล้วก็น่าจะแบบ เออมีอะไรที่มาสะเดาะเคราะห์สักหน่อยหนึ่งใช่ปะ เออ เขาเรียกลมพัดลมเพใช่ไหมพอมีลมพัดลมเพแล้วเราก็ ใช่ป่ะ ก็น่าจะมีอะไรตอบแทนเราบ้างอะไรประมาณนั้นแหละเออ ที่ไหนได้ละ <chuckles> นะฮะ มุมนี้ก็สวยนะ คงไม่มีรถมาละมั้งเนาะ เอามุมนี้ด้วยกันสว่างสว่างหน่อยเพราะเมื่อกี้ตรงนู้นมืดนิดนะ เมื่อกี้เมื่อกี้เห็นน้องเออเมื่อเย็นนี้น้องเห็นรถรถบรรทุกรถรถเกี่ยว ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะ น่าจะมาเตรียมตัวเกี่ยวหรือเปล่าหรือยังไง อ่า เดี๋ยวแป๊บนึงจ้ะ อ่าใช่ ใช่ไหมใช่ไหมวิทูลนั่นนะ <chuckles> พี่วิทูลพี่ทูลบอก โอ้ผมไม่รู้ <chuckles> พี่วิทูลบอกใช่ครับ พี่สะท้อนอุ้ยพี่สะท้อนด้วย <chuckles> พี่การบอกพี่สะท้อนด้วย <chuckles> ขอบคุณเหรียญทองเหรียญทองครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณอาจารย์พลังบวกพลังบวกจ้าแต่ละคนก็คิดว่าตัวเอง ตรงนั้นเออตรงนั้นก็เลยให้ความสำคัญหน่อยหน่อยไงวะเจะวิสัยทอง <chuckles>